สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับเป็นเวลา6 โมงนะครับสตาร์ทเครื่องปั่นไฟติดยังติดแล้วครับสตาร์ทนะครับเอาความสว่างก่อน ตอนนี้ก็สิเหลือคานครับพี่น้อง เหลือคานนะครับผม เอากระวางแบบเก่าเด้อมาวางแบบเก่า หยอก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  ฮะ หยอกหยอกหยอก เอาละครับพี่น้องผมมาปูสาดไปถ่ายล้อแล้วนะครับพี่น้องทางศรีสะเกษนะครับผม ยังไงน่ะ
ข้างหน้าเนี่ยเอามาแค่สองตู้นี่มันบ่
ฮะ
ใส่สองใส่สี่ข้างหน้าออก สี่บ่ สองอันนี้บ่เกี่ยว
โอ้พ่อเฒ่ายอดตัวเนี่ย ลูกสาวเต็มรถครับพ่อเฒ่ายอด
บ่สบายครับกำลังสิส่วง
เอา ขออนุญาตเซ็ตกล้องแป๊บนึงนะครับพี่น้อง
แต่ว่ามันสิบังไฟสองตู้นี่ได้บ่
โอ้ย จานเกมครับกำลัง เช็คของ ก็ที่ เช็คระบบนะครับมืดแน่นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเขาเดินทางไกลจากน้อยนะ215 โลนะครับ สถานที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง เออ นี่ รถแซงครับ มันนี่นะครับเขาทำการแสดงนะครับอยู่นี่ครับ ที่ว่าการอำเภอนะครับกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันนะครับผม บัตรหน้างานก็สิประมาณ120แล้ว อาจจะไล่สดนะครับแรงนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ฝากพี่น้องติดตามช่องลุงปิยะ <laughs> ฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะนะครับขอโทษขอไปครับฟาเวลโพดฟาเวล ฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับเป็นกำลังใจให้ลุงปิยะและทีมงานนะครับผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับ นี่ก็เริ่มทำการแสดงประมาณ3 ทุ่ม เหลือเวลาอีก 3 ชั่วโมง นะครับเวลาเหลือๆนะครับ ไปเมืองหนางานครับพี่น้อง อ่ะ ใช่ใช่กันนะ โอ้บัตรหน้างาน นี่ครับบัตรหน้างาน นี่ครับบรรยากาศหน้างานนะครับ ด้านหลังพระการประชุมนะครับ ผู้อยู่เบื้องหน้า อาจารย์นักดนตรีนะครับ แดนเซอร์นะครับ แล้วก็ศิลปิน เห็นว่าสายชาร์จผมอ่ะ มันต้องเหงาละโลดอ่ะ
มันมายาวมันสั่นเหมือนของมึงบ่
ฮะ
มีคนออกยาวไปดิ
ไม่ได้เอาเหงาไป
จักเดียวกูรู้ จักคนเดียวมาขอซันไงกูรู้เลย
สีขาว
สีขาวมันสั่นไอ้พ่น
บ้าหรืออันนั้นผู้หญิงมาเอาไปนั่นน่ะผมรู้จักอยู่ เออไอ้เกมนั่นคนถอดอ่ะ เอากันที่เขามาขอชาร์จเด็กกับของผู้หญิง
ว่าท่านจะจับอีเทียได้ล่ะ
ฮะเออกับพวกเจ้าสองคนนั่นแหละจับอ่ะ
เอา จับเตะคือยุ่งขี้
หืม เอ้า
สีเด้ตัวนี่
คนละคน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่เป็นหยังครับ
ครับ
อันเขาหูว่ามาเลยอยู่5 โมงแลง อยู่จากนี่50 โล
ครับ
เขาหูกระดิ่งมาเลย
เอ้าเห็นบ่
เป็นจังไดคนหลาย
ครับ
โอ้ยนายคนหลาย
โอ้ไม่ได้ไลฟ์สดทำไม เฮ็ดคลิป
ไลฟ์สดคือกัน นี่ก็ไลฟ์สดอยู่นี่แต่ว่ามันยังช่องนี้มันผ่าน
ครับ อันผมมันเฮ็ดคลิปทำไมเนี่ย
เพิ่นให้ไลฟ์ได้เนาะ
ได้ครับ
อนุญาตอยู่เนาะ
ครับ
เห็นเพิ่นบอกแม่ไปอยู่ อนุญาตให้ไลฟ์สด
ใช่ครับ
วันที่ 9ไอ้นายก็ไปสอบเป็นปางกู
อะไรนะ
วันที่ 9ปางกูอุทุมพร
แม่นครับ
มื้ออื่นไปอุบล
แม่น
น้ำอยู่ทั้งสองวงนั่นแหละ
พี่บูลมังสาหารมื้ออื่นน่ะ
มื้ออื่นไปอุบลก็สิหนาวอยู่เด้
ครับ
อากาศเย็น
อ๋อมีบ่ลูกพี่ นี่ครับพาชมบรรยากาศพนักงานนะครับผมเฮ็ดคลิป check sound นะครับมาสั่นกันที่ไลฟ์สดตั้งแต่ check sound
สาวเสร็จ
เออเช้าสาวเช็ค sound ผมว่า check sound เนาะโอ้มันมีบอสายชาติผมรุ่นอยู่ดิหายเนี่ยมันมีสายชาร์จไลฟ์สดมาเลยดิ
เล็กจะห้างหรือบุบเองเลยวะ
บูแล้วมันปล่อยต่ำ
ฝากพี่น้องว่าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับแรงนี้นะครับผม เริ่มทำการแสดงประมาณ3 ทุ่มนะครับ จนฮอดตลอดสอดแจ้งพวกเราครับพี่น้อง
นี่มันจัง
เออนี่ละนี่ละ
เสียกูแล้ว
ฮะ
เสียกูแล้ว
โอ้เอ้ยบอ <laughs> คิดค่าไทยอย่างเดียวครับนี่ โอ้ย
บ่ละกูชาร์จแล้วนี่นะ
บ่แม่นหยังดอกเป็นแขนเล่านะ
เออแล้วเออแล้วแอมเป๊ะ
อยากได้ม่วนก่อนชาร์จไถมึงชาร์จ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องนะครับไปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าประสันกับพ่อกันอีกทีหนึงตอนไลฟ์สดนะครับผม ฝากติดตามช่องลุงปิยะนะครับผมฝากติดตามไลฟ์สดน้ำแรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ